เรื่องเล่าเช้านี้แปดนาฬิกาสี่นาทีนะครับท่านผู้ชมฮะเก็บตกการเมืองเข้มข้นอีกสักเล็กน้อยเพราะว่าร้อนครับท่านผู้ชมฮะเมื่อวานนี้คุณธาริตเพ็งดิตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษแถลงยาวเหยียดเลยนะฮะ
ค่ะ
ประเด็นสำคัญก็คือว่าขณะนี้เนี่ยคุณธาริตกับ ดี เอส ไอ กำลังระบุว่าตัวเองถูกเกลียดชังหมดเลยจากทั้งสองกลุ่ม
อืม
ก็คือกลุ่มเสื้อแดงก็ไม่ชอบ ดี เอส ไอ ฝ่ายเชียร์คุณอภิสิทธิ์ก็ไม่ชอบ ดี เอส ไอ แล้วก็แจกแจงทำนองว่าที่แล้วมาเนี่ยนะฮะได้ดำเนินคดีกับฝั่งของนปชก็คือกลุ่ม hardcore ซึ่ง เขาก็ไม่ได้อยากจะฆ่าทหารตำรวจหรือคนอ่าเนี่ยนะฮะ ดำเนินคดีไปแล้วเนี่ยสองร้อยสิบสามคดี มีผู้ต้องหาถูกจับกุมและศาลตัดสินไปแล้วเนี่ยสองร้อยห้าสิบเก้าคนในข้อหาตั้งแต่อะไรล่ะฮะเหตุก่อการร้ายวินาศกรรมวางเพลิงและคดีอื่นๆขณะที่กรณีของคุณอภิสิทธิ์กับคุณสุเทพเนี่ยถ้าจะเกิดขึ้นต่อไปซึ่งจะต้องเป็นมติของสามฝ่ายก็คือ ดี เอส ไอ ตำรวจและอัยการจะเป็นคดีที่หนึ่งเลย
ค่ะ
ของทางฝั่งอำนาจรัฐคือฝ่ายเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยนะฮะ คุณธาริตระบุนะครับว่าการตายของนายพันคำกองเนี่ยเกิดจากเจ้าหน้าที่รัฐซึ่งศาลมีคำสั่งเป็นศพแรกเนี่ย ข้อเท็จจริงเบื้องต้นมันยุติโดยศาล ดี เอส ไอ ก็อยู่นิ่งเฉยไม่ได้ต้องเดินหน้าต่อตามกฎหมายโดยมุ่งไปที่ผู้รับผิดในการออกคำสั่งของสอช นั่นก็คือการดำเนินคดีอย่างเสมอภาค เพราะก่อนหน้านี้ก็ดำเนินคดีกับฝั่งนปช hardcore ไปแล้ว ตอนนี้ถ้าจะดำเนินคดีต่อเนี่ยมันก็ต้องดำเนินคดีกับอีกฝั่งหนึ่งคือฝ่ายอำนาจรัฐ คุณธาริตบอกว่าไม่มีใครอยากฆ่าใคร
เรื่องที่เกิดขึ้น hardcore นปชก็ไม่ได้อยากจะฆ่าทหารตำรวจนะคะ หรือว่าทหารคนออกคำสั่งก็ไม่ได้อยากจะฆ่านปช hardcore แต่เมื่อ hardcore ของนปชทำผิดกฎหมายก็ต้องถูกดำเนินคดี และเมื่อผู้รับผิดชอบฝ่ายรัฐคือฝ่ายบริหารสอชออกคำสั่งไม่รอบคอบ จนอาจจะเข้าข่ายก่อให้ผู้อื่นฆ่าคนตายโดยเจตนาเล็งเห็นผล ก็ต้องถูกดำเนินคดีด้วยเช่นกัน ผมขอความเป็นธรรมให้ ดี เอส ไอ ด้วย ย้ำว่า ดี เอส ไอ ไม่ได้ทำงานตามลำพัง ทำไมต้องมาผูกกับนายธาริตคนเดียว
นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังพูดไปถึงกรณีที่คุณธาริตระบุว่า ขอเปิดเผยความลับเลยก็แล้วกัน นะฮะ ว่าสมัยคุณอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีอันนี้คุณธาริตอ้างว่าอย่างนั้นนะฮะ
บอกว่าผมเนี่ยเคยไปพบแล้วก็รายงานท่านว่าเบื้องต้น ดี เอส ไอ พบ สิบเอ็ด ศพแล้วที่เกิดจากเจ้าหน้าที่รัฐทำให้ตาย ผมจึงเรียนท่านว่าต้องส่งสารไต่สวน ท่านก็บอกว่าเห็นด้วย แล้วก็สั่งให้ผมไปชี้แจงกับฝ่ายทหารด้วย ผมก็ไปชี้แจง แล้วการสอบสวนจากวันนั้นมาถึงวันนี้มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนขณะนี้ สามสิบหก ศพแล้วที่ ดี เอส ไอ เห็นว่าเจ้าหน้าที่รัฐเกี่ยวข้องกับการตาย
ขณะที่คุณธาริศก็ยังโยงไปถึงรายงานของคอปด้วยเนี่ยน้องไบร์ท
บอกรายงานของคอปหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบสามข้อ สองจุดหกจุดแปด เนี่ยเป็นที่น่าสังเกตว่าเมื่อทางสอชมอบหน้าที่ให้กับเจ้าหน้าที่รัฐไปปฏิบัติการแล้วจากการสอบถามผู้นำในระดับสูงของสอชจากทั้งสองฝ่ายก็คือฝ่ายการเมืองกับฝ่ายปฏิบัติปรากฏว่าไม่มีการตรวจสอบผลและการประเมินการปฏิบัติการโดยวิธีอื่นใดนอกจากวิธีการรายงานตามสายงานทั้งๆที่มีระยะเวลาในการปฏิบัติการยาวนานถึงสองเดือนก็คือเมษาถึงพฤษภาเนี่ยนะคะคุณธาริศบอกว่าถ้าอ่านจากรายงานของคอปเนี่ยระบุชัดว่าคำสั่งการของสอชก็บกพร่อง
อืมอ่ะก็คนละมุมแล้วฮะท่านผู้ชมฮะ ฟังบางช่วงบางตอนดูนะฮะ
ยังไงครับ hardcore นปชผิดฝ่ายเดียว หรือ ผู้บริหารสอชผิดฝ่ายเดียวแล้วขณะนี้การไต่สวนก็จบเป็นคดีแรก ศาลก็ชี้แล้ว ว่าเหตุการณ์ตายเนี่ย มันเกิดจากคำสั่งสอช คอปก็บอกว่าคำสั่งบกพร่อง บริบทมันก็เห็นแล้วว่าตอนนี้ฝ่ายรัฐที่เป็นผู้บริหารเนี่ยมีความบกพร่องซึ่งต้องมีความรับผิดทางอาญามันก็ต่างคนต่างผิด ผิดมากผิดน้อยก็ว่ากันไป แล้วกองเชียร์จะเอาอยัางไงครับผมเดินไปไหนตอนนี้ถูกเกลียดชังไปทั่ว แดงก็ไม่ชอบ ฝ่ายเชียร์ท่านอภิสิทธิ์กับสุเทพก็ไม่ชอบ แล้วมันจะไปตั้งธงรับใบสั่งใครแล้วครับ เรื่องมันเกิดขึ้นกลางบ้านกลางเมืองใหญ่โตขนาดนี้มันโกหกได้เหรอครับ พวกเรานะครับ ดี เอส ไอ เนี่ยมีกฎหมายเขียนเป็นพิเศษไว้เลยว่าถ้าเราทำผิดกฎหมายเราจะรับโทษสามเท่าของคนปกติ ผมไม่เสียสติ ที่จะทำอะไรแล้วผมต้องไปอยู่ในคุกหรอครับ ธาริตไม่ได้เปลี่ยนสีหรอกครับคน ดี เอส ไอ ก็ไม่ได้เปลี่ยนสี อัยการที่มาทำงานกับเราก็ไม่ได้เปลี่ยนสีตำรวจที่มาทำกับเราก็ไม่ได้เปลี่ยนสี เราเป็นอยู่สีสีเดียวอยู่แล้วเราคือสีราชการ
ฮะ เดี๋ยวตามดูกันต่อนะครับท่านผู้ชมฮะก็โต้กันมาหลายวันหลังจากศาลมีคำสั่งเบื้องต้นเรื่องการเสียชีวิตของนายพันคำกอง
ค่ะ
โชเฟอร์แท็กซี่เนี่ยนะฮะ ท่านผู้ชมเลือกที่สุดของข่าววันนี้เข้ามาได้แล้วนะครับจากนี้เป็นต้นไปความจริงก็นับตั้งแต่แปดโมงนั่นแหละ
อืม
นะฮะ วงเล็บว่าที่สุดเรามีเสื้อแฟนข่าวอย่างที่น้องไบร์ทใส่อยู่เนี่ยนะฮะเป็นเสื้อยืด
สิบทันค่ะ
สิบตัว
ค่ะ
สำหรับสิบท่านนะฮะ และเราว่ากันต่ออันนี้ก็ต้องเรียกว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วครับว่าตำรวจ ติดตามชาวเขาเผ่าม้ง ซึ่งหลังๆนี่เยอะนะฮะชาวเขาขนยาบ้ามาจากทางเหนือแล้วก็พยายามจะเข้ามาส่งในส่วนกลางเพื่อจะกระจายยา ล่าสุดเนี่ยนะครับ ในส่วนของชาวเขาเผ่าม้งลงมาถึงนครสวรรค์เนี่ยนะฮะ ตำรวจเนี่ยติดตามจนกระทั่งตัดสินใจเอารถเข้าขวางแล้วก็ถูกคนร้ายขับรถพุ่งชน มีตำรวจบาดเจ็บไปคนหนึ่งแล้วจับผู้ต้องหาได้สี่คน ค้นพบรถเนี่ยมียาบ้าห้าแสนเม็ดมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
นี่ฮะ
ผู้ต้องหามีสี่คน
ก็ เป็นยังไงบ้าง
ประกอบไปด้วยนายช่อแซ่ห่อ นายสมบัติญาตินิคมนะคะเป็นชาวจังหวัดเชียงราย นายวรชาติแซ่ลีชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอน แล้วก็นายวิสิตจันสุริชาวจังหวัดพิษณุโลกค่ะแล้วก็อีกคนนึงชื่อนายเอกนะคะ
อืม
ของกลางยาบ้า ห้าแสน เม็ดอย่างที่คุณสรยุทธ์บอกไปเนี่ยค่ะแล้วก็ยังมีรถกระบะยี่ห้อฟอร์ดโตโยต้าวีโก้คือขบวนการส่งยาบ้ากลุ่มนี้เนี่ยถูกไล่ล่าสกัดตั้งแต่ที่อำเภอท่าตะโกแล้วก็ที่อำเภอตากฟ้านครสวรรค์ตอนนี้มีอีกหนึ่งคนที่ยังหลบหนีอยู่ยังจับกุมไม่ได้นะคะปูพรมค้นหาต่อเนื่องอยู่ค่ะ
อืม นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ รถสี่คันนะครับอย่างที่บอกไปแล้วนะครับผบตรเพียวพันดามาพงษ์เมื่อวานนี้บอกรายละเอียดเนี่ยนะฮะว่าตามมาระยะหนึ่งแล้วล่ะ จนทราบว่าจะมีการลำเลียงจากเชียงราย นะฮะจะส่งลูกค้าในกรุงเทพ รถที่ขนยาเสพติดเนี่ยคันเดียวนะเป็นกระบะฟอร์ดมีวรชาติเป็นคนขับที่เหลือเป็นรถในขบวนต้นทางบ้างคุ้มกันบ้าง แล้วก็อย่างที่ว่าเนี่ยนะฮะเจ้าหน้าที่ที่บาดเจ็บเนี่ยหัวแตกเพราะเอารถเข้าขวางเลย
อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะ จับได้สี่แต่หนีสองนะฮะ
ใช่
คือหลบหนีขึ้นไปบนภูเขาเนี่ยสองคนกำลังตามไล่ล่าอยู่ที่จับได้สี่คนเดี๋ยวจะขยายผลต่อไป เพราะเป็นระดับล่างไม่ใช่ระดับเครืออ่าหัวหน้าขบวนการเนี่ยนะ นี่ครับ
ก็เป็นกลุ่มเดียวกับชาวม้งที่เพิ่งจะแถลงข่าวจับกุมไปเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยนะคะเป็นเครือข่ายเดียวกัน
ทียิบเลยนะฮะท่านผู้ชมสังเกตดูได้เลยเนี่ยนะฮะ ชาวเขาเนี่ยข่าวก่อนก็เพิ่งบอกไปกันน้องไบร์ทฮะล้านกว่าเม็ดไง
ใช่
อย่าอย่าไออีกเท่าไหร่นะ
ร้อยแปดกิโลกรัมค่ะ
นั่นแหละ อ้าว นี่เรื่องยาเสพติดนะครับแล้วเราก็ว่ากันต่อไปอีกเลยเนี่ยนะฮะ ไปดูกรณี จะเรียกว่าอะไรนะฮะ ที่กำแพงเพชรก็แล้วกัน ขโมยของร้านของชำ
อืม
กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ขณะที่ยัดของใส่เสื้อคลุมจนตุงเลยเหรอ
คุณยศศักดิ์พุ่มใหญ่ค่ะไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรเมืองกำแพงเพชรนะคะบอกว่ามีคนเข้ามาขโมยของในร้านแล้ววงจรปิดในร้านเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้ในภาพวงจรปิดจะเห็นว่าคนร้ายเป็นผู้หญิงรูปร่างท้วมนุ่งเกงขาสั้นใส่เสื้อคลุมตัวใหญ่สีน้ำเงินทำทีเดินเลือกสินค้าในร้านนี่แหละค่ะสบโอกาสก็ขโมยของยัดใส่ไปในเสื้อคลุมบางชิ้นเนี่ยมีการขโมยแล้วไม่พอใจเอาออกไปวางที่เดิมแล้วก็เปลี่ยนชิ้นใหม่
อืม ครับ
ใช้เวลาทั้งหมดสามนาทีในการขโมยของนะคะทีนี้คุณยศศักดิ์ที่เป็นเจ้าของร้านบอกว่าแก๊งนี้เนี่ยมาสองคนคนนึงเป็นหญิงวัยกลางคนขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้านมาด้วยกันคนเนี้ยคุ้นหน้าเพราะว่ามาซื้อของเป็นประจำชวนไปดูเลือกเชือกพลาสติกส่วนอีกคนหนึ่งที่ใส่ชุดคลุมเนี่ยแยกไปเดินอยู่คนเดียวคือเหมือนกับว่าเชือกขนาดไหนดีเบอร์ไหนสีไหนดีจากนั้นก็ซื้อเชือกไปหนึ่งขด
อืม อืม
แล้วก็คือเบี่ยงเบนความสนใจแล้วให้คนนี้มาปฏิบัติการขโมยของแล้วสองคนก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์หายไปพร้อมกันนะคะ
อืม
ด้วยความสงสัยคุณยศศักดิ์บอกว่าเห็นคนที่มีเสื้อคลุมเนี่ยดูมันทำไมเสื้อมันตุงๆผิดสังเกตก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดูก็เห็นภาพเนี่ยค่ะ
อืม นี่ฮะ
เอาไปหมดเลยนะของเล็กๆน้อยๆขนมถุงก็เอาอะค่ะสบู่ยาสีฟันบุหรี่
ครบเลยเหรอ
ขนมกรุบกรอบอะก็เอาไปด้วยใส่ไปในเสื้อคลุมนะคะ
โอ้ อ่ะ ปิดท้ายช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมฮะพี่เลี้ยงใจร้ายยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องคราวนี้ไปเกิดที่กระบี่นะครับ เหยื่อที่น่าสงสารเป็นเด็กหญิงคนหนึ่งน้องจัสมินอายุเจ็ดเดือนเองนะฮะถูกพี่เลี้ยงทำร้ายร่างกายจนอาการสาหัสสมองบวม และในที่สุดน้องเขาก็เสียชีวิตขณะนำส่งโรงพยาบาลกระบี่ เหตุเกิดเนี่ยก็สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมาแล้วแพทย์ก็ชันสูตรระบุว่า เสียชีวิตเพราะศีรษะถูกกระแทกอย่างรุนแรงจนสมองบวม ลำคอและตามแผ่นหลังหลายแห่งก็มีรอยฟกช้ำด้วย
คุณแม่เนี่ยชื่อคุณจันยาสาราชนะคะเอาน้องไปฝากเอาไว้กับนางอมรเยาวนงที่บ้านเช่าแห่งหนึ่งจ้างเลี้ยงอะว่าง่ายๆเดือนละ สี่พันห้าร้อย เพราะคุณแม่ต้องไปทำงานนะคะเลิกรากับสามีไปวันที่เกิดเหตุสิบเก้ากันยาคุณแม่บอกว่านางอมรเนี่ยโทรศัพท์มาแจ้งว่าน้องจัสมินเนี่ยจมน้ำเสียชีวิตศพอยู่ที่โรงพยาบาลนะ
อืม
คุณแม่บอกก็เดินทางไปตรวจสอบแต่ดูแล้วเนี่ยสภาพศพน้องไม่ได้จมน้ำแน่ๆเลยมันมีรอยฟกช้ำตามร่างกายเต็มตัวเลยถามคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าไม่ได้จมน้ำเพราะว่าไม่มีน้ำในปอด
ครับ
เสียชีวิตจากการที่ศีรษะถูกกระแทกอย่างแรงคุณแม่เลยเชื่อว่าพี่เลี้ยงนี่แหละชื่อนางอมรเป็นคนทำร้ายแน่ๆนะคะก็เลยอยากจะขอความเป็นธรรมอยากจะให้เอาตัวนางอมรมาลงโทษให้ได้ตอนนี้ทราบว่านางอมรกับสามีเก็บข้าวเก็บของหนีออกไปจากพื้นที่แล้วนะคะ
อืม อืม
เห็นทางตำรวจบอกว่าไปตรวจที่เกิดเหตุเหมือนกันที่บ้านพักของนางอมรนะคะก็เห็นว่าหลบหนีไปแล้วนะคะตอนนี้ก็เตรียมหลักฐานจะออกหมายศาลค่ะจะออกหมายจับนะคะ
โอ้โหเจ็ดเดือนเองนะฮะ
อายุเจ็ดเดือนเท่านั้นค่ะ
ไปทำมีท่าไหนเนี่ยนะคือแล้วไปอ้างว่าจมน้ำ
เออบอกคุณแม่ว่าจมน้ำแต่ว่าจริงๆแล้วศีรษะนี่คือแบบมันถูกกระแทกอย่างแรงนะคะ
นี่ยังมีข่าวรายวันนะเนี่ย ช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อนะครับเรื่องเล่าเช้านี้ แปดนาฬิกาสิบห้านาทีคุณอริสรามาพร้อมแล้วนะฮะ
ค่ะ
วันนี้คุณเอกราชลาหนึ่งวันเพราะไปนั่งสมาธิ
ปฏิบัติธรรม
ปฏิบัติธรรม น่าสนใจ แปดนาฬิกาสิบห้านาทีเรื่องเล่าเช้านี้ครับ